อ่าครับก็สวัสดีครับ คือตอนนี้ icon ลำโพงมันหายไปนะ เพราะว่า เอ่อ Google Chrome มีปัญหาเวลา คลิกแล้วมันจะเด้งหน้าแบบหน้าโฆษณานะเป็นหน้าเพจใหม่เลยก็เลยต้อง ก็เลยต้อง ถอนการติดตั้งแล้วก็ ลง Google Chrome ใหม่นะอันนี้มันหายไปแล้วแต่ว่าลำโพงมันหายนะครับก็เลยต้องมา หาลำโพงกันนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการหาไปเลยนะครับ ให้มาที่ตัว My Computer นี่นะครับ ถ้าเราคลิกที่ตัวคลิกขวานะครับแล้วก็มาคลิกที่ตัว Manage นี่นะครับ รอสักครู่ มาแล้วนะครับ ทีนี้ ก็ให้เรานะครับคลิกที่ตัวนี้ตัว ผมหาก่อน นี่ครับ Service and Application นี่นะครับ พอได้เสร็จแล้วมาตรงนี้อีกทีนะครับมา ดับเบิลคลิกตรงนี้ดับเบิลคลิกตัว Service นะครับ รอสักครู่นะครับ คราวนี้ให้เลื่อนลงมาหา นะครับเลื่อนลงมาหาไอ้คำว่า S S D P Recovery นะครับ ที่ตัว S ไปเลยครับ S S D P Recovery S S นี่ครับ S S D P Discovery นะครับ ก็ให้เราคลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ตัว Property ครับ ให้เรามาที่ตัวนี้ตัว อ่าอยู่ที่ตัวนี้ตัว General นี่นะครับ แล้วก็มาที่ตัว ตัวนี้ครับ Startup ท้ายนี่นะครับตัวนี้นะครับให้เราคลิก เลือกตัวนี้ disable นี่นะตัวนี้ครับ ตัวนี้ disable นะครับ จากนั้นก็โอเค นะ คราวนี้ เราก็ปิดหน้านี้ไปเลยนะ restart เครื่องนะตัวนี้ ที่ตัวนี้ เดี๋ยวพอ restart เสร็จก็คือ จบเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมก็อัดไอ้ตัวนี้อยู่นะครับก็ให้เราทำการ restart นะครับนะครับอันนี้ผมก็จะทำการ ปิดคลิปวิดีโอนะครับ